นอกเหนือจากคำว่าเจียโหยวเรายังสามารถพูดคำอื่นได้อีกไหม เรามาดูกันเลยค่ะ大家好欢迎来到 ANNE'S Channel วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงวลีการให้กำลังใจในภาษาจีนนอกเหนือจากคำว่าเจียโหยวคำว่าเจียโหยวนะคะ จะแปลว่าสู้ๆใช่ไหมคะ คนจีนเนี่ยเขาจะเชียร์หรือให้กำลังใจคนก็หมายถึงว่าให้เติมน้ำมันลงไปเหมือนกับเติมเข้าไปแล้วแบบมันจะขับเคลื่อนอะไรประมาณนี้เวลาที่เราแบบว่าเชียร์กีฬาหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ยินบ่อยเลยนะคะว่า加油加油加油แต่นอกเหนือจากคำว่า加油แล้วเนี่ยเราจะพูดได้แบบไหนบ้าง เรามาดูที่คำแรกกันเลยค่ะคำแรกนะคะ你行的你行的ก็จะแปลว่า you can do it คุณทำได้นั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะพูดว่า你可以的你可以的ก็จะแปลว่า you can do it เหมือนกันค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ相信你自己相信你自己ก็จะแปลว่า believe in yourself ก็คือขอให้เชื่อมั่นในตัวเธอนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ不要放弃不要放弃ก็จะแปลว่า don't give up ก็คืออย่ายอมแพ้นั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะพูดว่า别放弃别放弃ก็จะแปลว่าอย่ายอมแพ้เหมือนกันค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ不要灰心不要灰心ก็จะแปลว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ慢慢来慢慢来ก็จะแปลว่า take your time ก็คือไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ我相信你可以的我相信你可以的ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยเชื่อในตัวคุณว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้นั่นเองค่ะ ส่วนคำต่อไปนะคะ坚持下去坚持下去ก็จะแปลว่า keep it up ก็คือทำต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ不错的尝试不错的尝试ก็จะแปลว่า nice try หรือว่าคุณเนี่ยได้พยายามดีแล้วนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวลีการให้กำลังใจในภาษาจีนนอกเหนือจากคำว่าเจียโหยวยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำอื่นที่น่าสนใจเนี่ยก็เข้ามาแชร์กันได้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเสียชีเจียนบาย